วันนี้จะพามาชมนะคะ ปี 2018 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาสีเทาค่ะ นี่เลยนะคะ ออปชั่นเราก็จัดให้แน่นๆเช่นเคยค่ะ ลงเป็นแม็กขอบ 18 นะคะบันไดมีไฟค่ะ แผงประตูหุ้มหนังนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะก็จะมีนี่เลยกล่องกลางเท้าแขน มีคอนโซลปรีค่ะ ลงเป็นเครื่องเล่นจอแอนดรอยขนาด 10 นิ้ว ระบบสัมผัสค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ มีกล้องหน้าแบบบันทึกพร้อมกล้องหลังค่ะ ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟ ลงเป็นทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า เบาะ3แถว9ที่นั่งหมอนทรงมิกกี้เมาส์เบาะไซส์ใหญ่ๆ นั่งสบายๆกันเลยค่ะ หลังคา VIP แต่งใหม่เป็นอ่างเดียวนะคะ ช่องแอร์จะกระจายอยู่รอบอ่างเลยค่ะ มีทั้ง2ช่องเลยค่ะ ด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ ความเย็น flow ท่วงทั้งคันค่ะ เป็นระบบแอร์ไมโครบัส ด้านข้างนะคะ เราจะใส่เป็นแผงรีดลาย มีไฟนะคะ ด้านข้างเท่มากๆเลยค่ะ มีจุดชาร์จ USB ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ระบบ iOS เลยค่ะผ้าม่านรอบคันนะคะ ภายนอกก็จะใส่เป็นสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ นี่นะคะ ลงเป็นเครื่องเสียงนะคะ ตู้ซับดอก10พร้อมลำโพงกลางลำโพงแหลมเพิ่มให้อีก1คู่เลยค่ะเสาหลังนะคะ ระบบแอร์ไมโครบัสค่ะ สวยมากค่ะคันนี้นะคะ จะใช้เป็นรถในครอบครัวหรือรถรับจ้างเหมาะมากๆเลยค่ะ ตัวรถเดิมๆบางๆกันเลยนะคะ นี่เลยสวยๆเลยค่ะ แม็กสเกิร์ตครบนะคะ ตอนนี้นะคะนี่สวยมากๆ แผงประตูหุ้มหนัง เดี๋ยวดูการใช้งานค่ะ นี่นะคะ ไมล์นะคะอยู่ประมาณ 170,000 ค่ะ ออปชั่นต่างๆ แน่นมากๆนะคะด้านนอกค่ะ ก็จะมีครอบกระจกนะคะ โครเมียมพร้อมมือจับค่ะ ปี 2018 นะคะ เกียร์ธรรมดา พร้อมใช้มากๆเลยค่ะ